สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกค้ามารับชมกับรถ NISSAN NAVARA นะคะ คันนี้เป็นตัว Calibre SE Sport นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้ได้รับการการันตีโครงสร้างจาก วันทูคาร์ด้วยนะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลย ลูกค้าเป็นแบรนด์นิสสันนะคะ คันนี้นะคะไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟดวงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าไฟรถก็อาจจะมีเหลืองบ้างนะคะ ตามอายุงานของรถก่อนปล่อยเดี๋ยวเบลขัดตาไฟให้ใหม่รับรองสวยกริบเลยนะคะ คันนี้นะคะน้องมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ ลูกค้าคันนี้สภาพยางยังสวยงามอยู่นะคะสำหรับใครนะคะ ที่เอาไปนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปบรรทุกหรือไปทำอะไรก็ตามลูกค้าค่อนข้างตอบโจทย์มากนะคะ แล้วก็น้องมาพร้อมสัญลักษณ์นะคะนาวาร่าข้างๆตัวรถด้วยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกแบบพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะคะ คันนี้เป็นตัว Calibre เป็นตัวยกสูง เพราะฉะนั้นนะคะเขาจะมาพร้อมบันไดข้างให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่แบบตัวเล็กๆ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย รับรองว่าขึ้นลงสะดวกอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวท้ายรถกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสี่ประตู เพราะฉะนั้นจะมีเนื้อที่ในการบรรทุกเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ เดี๋ยวก่อนไปดูในส่วนของแม็กไลเนอร์เบลให้ดูด้านท้ายรถก่อนนะคะ คันนี้นะคะ น้องมีการติดตั้งกันชนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ แล้วก็มือจับจะเป็นแบบสีดำด้านนะคะ สีตัดกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ คันนี้ยังไม่มีในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูแม็กไลเนอร์กันต่อนะคะอ่ะคันนี้นะคะตัวรถเป็นสี่ประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแม็กไลเนอร์เขาจะมีเนื้อที่ไม่เยอะมากนะคะ ลูกค้า แต่ว่าสภาพแม็กไลเนอร์สวยงามนะคะ เจ้าของเดิมน่าจะแบบไม่เคยบรรทุกหนักมานะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูในห้องโดยสารภายในกันต่อนะคะ ว่าน้องมีลูกเล่นอะไรอีกบ้างนะคะ ในส่วนภายในนะคะ คันนี้จะคุมโทนด้วยสีเทานะคะ ลูกค้า เริ่มที่พวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะ คันนี้น้องเป็นพวงมาลัย power นะคะจำนวน สาม ก้านนะคะ มีฟังก์ชันพวงมาลัยด้วยนะคะ สามารถ control ตัวเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะคะ คันนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของวิทยุนะคะ น่าจะมีการเปลี่ยนมาแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นระบบ touch screen นะคะ เป็นจอ Android เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ ซี ดี เล่น เอ็ม พี สาม วิทยุได้ปกติเลย แล้วก็แอร์ก็จะเป็นระบบมือหมุนนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากคันนี้นะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปนะคะ คุ้มนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบ manual ปกตินะคะ ไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะคะ น้องมาพร้อมระบบไม่มี ไม่มีแอร์แบ็กหนึ่งสองสามแล้วก็คันนี้จะมีเนื้อที่ในการวางของหรือว่าเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าแบบมีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ เก็บของนะคะ เยอะพอสมควรเนาะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้านั่งสบายมากนะคะ เบาะใหญ่อบตัวดีมากนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเบาะผ้าก็คืออาจจะทำความสะอาดยากนิดนึงนะคะ คันนี้น้องเป็นสี่ประตูนะคะ ด้านหลังก็จะมีเนื้อที่กว้างเหมือนกัน แล้วก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ คันนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ว่าสภาพเครื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะลูกค้าน้องมาพร้อมระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพเครื่องสวยงามนะคะ คันนี้นะคะ มีฝาครอบเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างรถนะคะ ไม่มีรอยบิดรอยงอนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบถ้วนนะคะ ดูด้านบนนิดนึงนะคะ สติกเกอร์มอกก็ยังอยู่นะคะ คันนี้นะคะ รับประกันว่าเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถที่มีการรับชมไปเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเบลย้ำรายละเอียดตัวรถอีกรอบนึงนะ คันนี้นะคะเป็น NISSAN NAVARA นะคะ ตัว Caliber SE Sport นะคะ ปี สองพันสิบสอง ราคาขายหน้าร้านเนี่ยเบลขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นกับเก้าพัน บาทนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาจากรีวิวนี้นะคะ ลดไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นกับเก้าพัน บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักมาที่เพจโอรถมือสองนะคะ หรือว่าติดต่อเบลที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ได้เลยงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ